รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
นั่นลุงชิดทิดมีคุณยายสำลีพี่เทิดน้องนุชแม่พลอย อยู่ต่างบ้านต่างดอยผูกพันรักกันเหมือนดังญาติพี่น้องท้องเดียวกัน เจ็บป่วยไข้หนักเบากระดูกต้นคอหัวไหล่ต่างช่วยแบ่งเบา
ขอต้อนรับเข้าสู่อโรคาตลาดนัดสุขภาพ
อโรคาตลาดนัดสุขภาพ
เรามีนัดกันทุกวันเสาร์สองทุ่มสิบห้านะครับทางททบห้าแห่งนี้ วันนี้อาจจะแปลกตากับท่านผู้ชมสักนิดหนึ่งนะครับ คุณหมอพีนะครับก็ได้ไปผ่าตัดมานะครับ แหมเดี๋ยวนี้ศัลยกรรมแหมทำเหมือนมากนะฮะ
นะฮะ ขึ้นด้วยค่รับ
อาตอนเป็นหมอพีผมไม่กล้ากอดนะพอเป็นหมอแปลงมาปุ๊บผมกล้ากอดเลยนะครับ เรียนท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับคุณหมอพีก็ติดภารกิจนะครับไปเรียนต่อที่อเมริกาแล้วคุณหมอพีก็ส่งน้องชายผมที่เรียนต่อที่นู่นกลับมายังรายการอโรคาตลาดนัดสุขภาพนะครับ
ครับ
หลายท่านพอเห็นปุ๊บทั้งทีมงานตกใจกันมากโอ้โหหน้าตาเหมือนพี่ธงมากเหมือนพี่น้องกันเลยอะไรเงี้ยนะฮะเหมือนมากๆเลยคุณหมอก็เอาเรื่องวิทยาศาสตร์การแพทย์ความรู้ที่ไปร่ำเรียนมามาพูดคุยกับแขกรับเชิญ
ครับ
นะครับแล้วท่านผู้ชมก็ร่วมเล่นเกมไปกับเราด้วยนะครับผมวันนี้แขกรับเชิญของเรานะครับไม่ธรรมดาฮะหมอโอ๊ตครับ
ครับ ครับ
แหม่สองสาวหนึ่งหนุ่มครับ
คุณนุ้ยเชิญยิ้ม
ครับ
คุณฟางพิชยาและคุณโดนัทมนัสนันครับขอเชิญครับ
ก็ เรียนเชิญครับ
นั่นลุงชิดทิดมี
เดี๋ยวแนะนำให้รู้จักคุณหมอนะครับเป็นน้องชายผมมาจากนี่เลยนิวยอร์ก
ครับผม
นิวยอร์กเชิญชายเขาสักนิดนึงคุณนุ้ย
ครับ
Sup man
เออ
Us
เออ บอย
Sup Sup man
บอย พูดอะไร
คุณฟางครับเป็นไงฮะพิธีกรคู่ผมหล่อไหมครับ
ค่ะ คุณหมอหล่อมากค่ะคุณหมอ
อ่าฮะอ่าอ่านี่ก็คือน้องน้องโดนัทอ่า
โดนัท มนัสนัน
ค่ะ มีคำถามจะถามพอดีเลยค่ะ
นะ เชิญครับน้องโดนัทครับ
พอดีว่าตอนตอนนี้นะคะดูนักับฟางเป็นโรคเดียวกัน เป็นโรคกรดไหลย้อน
คือ กรดไหลย้อน
ใช่ค่ะ มันก็จะมีอาการแบบแสบที่ช่วงหน้าอกแล้วบางบางคนก็
ครับ
ค่ะ
จะเป็นถึงที่คออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ้าวมันมันจะยังไงดีครับคุณหมอครับ
ใช่ ก็คือโรคกรดไหลย้อนเนี่ยนะฮะมันเกิดจากไอ้กล้ามเนื้อหูรูด ตรงหลอดอาหารกับที่เชื่อมกับกระเพาะอาหารนะครับมันเสียไปทำให้กรดเนี่ย แทนที่จะอยู่แต่ในกระเพาะ
ครับ
อืม
ค่ะ
มันไหลขึ้นมา
อืม
ถูกบริเวณหลอดอาหารเรา
อืม
ค่ะ
ซึ่งเนื้อเยื่อตรงนี้มันอ่อนแอ
อืม
มันก็จะเกิดอาการแสบร้อนจุกแน่นอะไรเงี้ยฮะ
อันนี้จะเป็นเพราะเวลานอนหรือเปล่าฮะ
มันเกิดจากหลายๆอย่างครับพี่นุ้ยอย่างเช่นสมมติว่าเรากินข้าว
ครับ
แล้วไม่ถึงสองชั่วโมงเราไปนอน
อือฮึ
อืม
ค่ะ
ความดันในกระเพาะมันเยอะใช่ไหมครับเพราะมันมีอาหารใช่ไหมครับ
อ่า
แก๊ส
อ่า
ยิ่งกินข้าวเหนียวยิ่งกินอะไรเงี้ย
ด้วย
อ่า
มันก็ ตีขึ้นมา
ครับ
วิธีป้องกันนะครับเบื้องต้นคือทานอาหารแล้วก็
ทานอาหารอย่าทานมื้อใหญ่
อย่าทานมื้อใหญ่
เพราะว่าเราไม่อยากเพิ่มแรงดันใช่ไหมครับทานมื้อเล็กๆบ่อยๆก็ได้
อ่าอ่า ครับ ครับผม
ทานเสร็จอย่าเพิ่งไปนอน
อืม
ระหว่างทานอย่าพูดมาก
อืม
เพราะทุกครั้งที่เราพูดกับเพื่อนเราคุยตลอด
จริงๆเราเป็น พูดมา
ลมมันเข้าปากไงฮะ
โอ้โห
อันนี้ก็มีส่วนเหมือนกันเหรอครับ
มีครับ
มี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 
แล้วก็พวกน้ำอัดลม การสูบบุหรี่
อ่า
อะไรต่างๆที่เป็นกรดเนี่ยเราต้องพยายามหลีกเลี่ยง
ทำให้เป็นได้
ครับผม
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเชิญทั้งสามท่านประจำที่โพเดียมเลยครับเชิญครับเชิญครับ
ครับผม
ครับเชิญครับ
เชิญครับ
เก่งนะฮะเดี๋ยวนี้หมอหนุ่มๆหล่อๆทั้งนั้นเลย
นะครับโอ้ดี นะครับผมเดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะพาทั้งสามท่านนะครับ ไปที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าไม้รวกนะครับบ้านหนองชุมแสงอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี
ครับ
นะครับไปดูนะครับว่าที่นั่นเขาทำอะไรกันบ้างและดูให้ดีนะครับ ภาพวิทยาที่เห็นนั้นมีคำถามอยู่ในนั้นด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ
วันนี้เรามีนัดกับพี่ๆเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าไม้รวกบ้านหนองชุมแสงอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีกันครับ แต่เอ๊ะไปทางไหนแล้วครับเนี่ยสงสัยจะหลงทางครับคุณผู้ชม
โรงพยาบาลเป็นไงครับ กำลังจะไป
และก็มาถึงแล้วครับรพสตท่าไม้รวกบ้านหนองชุมแสง บริการสาธารณสุข ครับซึ่งระหว่างการรอพบคุณหมอนั้นที่นี่ก็มีฐานปฏิบัติการให้ความรู้กับผู้ป่วยกระจายไปทั่วรอบบริเวณรพสตเลยล่ะครับ พอเริ่มสายก็เริ่มมีผู้ป่วยเดินทางมาหาหมอกันมากขึ้นแล้วล่ะครับ ดูแต่ละคนสิครับถือห่อผ้ามาคนละห่อว่าแต่ เขาไว้ใช้ประโยชน์อะไรกันเลยครับเนี่ย
ต้องเรียนให้แขกรับเชิญทราบนะครับข้อนี้นะครับถ้าตอบถูกนะครับรับไปเลยครับเครื่องดูดฝุ่นมูลค่า แปดพัน บาทนะครับใช่ครับคุณหมอครับ
ครับคำถามข้อที่หนึ่งนะครับผู้ป่วยที่เข้ามารับการรักษาที่รพสตท่าไม้รวกบ้านหนองชุมแสงแห่งนี้นะครับ
ครับ
ส่วนมากมักเป็นผู้สูงอายุ
อ่า
และมักจะมีปัญหาเรื่องสายตา
ครับ
นะครับทางเจ้าหน้าที่รพสต จึงคิดค้นนวัตกรรมห่อผ้าเมื่อสักครู่นี้ขึ้นมา
โอ้โห
คำถามถามว่า ห่อผ้านี้มีไว้เพื่อประโยชน์อะไร
ข้อที่หนึ่ง
ใส่อุปกรณ์ทำแผลแบบพกพาอยู่ในห่อผ้าเมื่อกี้นะฮะ
ครับ ข้อที่สอง
ข้อที่สองใส่ยาครับ
อือ
หรือจะเป็นข้อสามครับเป็นชุดเปลี่ยนตรวจมะเร็งปากมดลูก
เป็นชุดเปลี่ยนเอาไว้ตรวจมะเร็งปากมดลูกนะครับสามข้อครับเชื่อกันวิเคราะห์นะครับ
ครับ
อ่าเมื่อกี้มันก็
จะไม่ต้องเสียเวลา
ดูยากนะพี่นะมันพับพับอยู่ไม่รู้ว่าข้างในเป็นไร
เออพับๆอยู่งี้ไง เออ
เออเป็นอุปกรณ์ใส่ยาห่อผ้าอะไรก็ก็น่าจะใช่ใช่ไหม
ห่อผ้า ทั้งสามข้อนี้
ลองวิเคราะห์กันดูสิ
ใกล้เคียงหมดเลย
ลอง เนาะ
อืม
ลอง
นะคะ
ข้อข้อสามข้อ
ตัดไปทีละข้อลองตัดไปทีละ
ตัดไป
สามไม่น่าจะใช่เนาะ
ข้อสามนี่ตัดไปเพราะว่าชุดเปลี่ยน
มันน่าจะแบบต้องถูกเขาเรียกอะไรอะคะฆ่าเชื้อโรคอะไรก่อนที่จะเข้าไปทำการรักษา
อ๋อ
ไม่ควรจะห่อเครื่องไม้เครื่องมืออะไรไปขนาดนั้นใช่ไหมฮะต้องมาที่โรงพยาบาลแล้ว
ใช่ อืม
ถ้าแบบผ่าตัดมาลงมะเร็งอะไรขนาดนี้นะ
หรือเปล่า
อ่า
แล้วถ้าใส่อุปกรณ์ล่ะครับใส่อุปกรณ์ทำแผล
นะครับ
อย่างนี้ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้
ใส่อุปกรณ์แบบพกพา
พกพาไปไหนมาไหนก็สะดวกสบายเจอที่ไหนตรวจที่นั่นพก
อีฉันอีฉันมีมีดผ่าตัดมาเองครับหมอ
ตอนนั้นเคยเคยได้ค่ะเคยได้จากโรงพยาบาลแต่ว่ามันจะต้องถูกห่อด้วยแบบเป็นผ้าแล้วก็กันพลาสติก
เออ
ต้องอย่างดี
อย่างดีเหมือนฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่น่าจะใช่แบบนี้ อ่า คิดว่าใส่ยาดีกว่าเนาะ
อ้าว เมื่อกี้ข้อสามตัดทิ้งไปใช่ไหมฮะ
ใส่ยา
ตัดทิ้งไปครับ
ค่ะ
ชุดเปลี่ยนตรวจมะเร็งปากมดลูกนี่ไม่เอาเลย
ไม่น่าจะใช่เลย
มันน่าจะมันน่าจะอยู่ที่โรงพยาบาล
เครื่องไม้เครื่องมือน่าจะ ดีกว่านี้ไม่ควรที่จะห่อมาอย่างนี้
ครับแล้วข้อหนึ่งนะฮะ
ข้อหนึ่ง
ใส่อุปกรณ์แบบพกพาไม่ชอบเหรอ
มันน่าจะมีกระเป๋านะ
ใช่
อืม
เอออุปกรณ์หมอ
มันดูไม่ค่อยรัดกุมใช่ไหมคะมันดูแบบว่าอาจจะหล่นอะไรได้หนูว่าถ้าถ้าเป็นอุปกรณ์น่า
อืม
ใส่กระเป๋าก็มีกระเป๋า
จะ ใช่น่าน่าจะรัดกุมกว่านี้ค่ะ
ขอยืนยันคำตอบนะฮะสามท่านเสียงเดียวตอบว่า
ข้อสองครับใส่ยาครับ
ใส่ยา
นะครับตอบว่าใส่ยาเป็นคำตอบที่
ค่ะ
อือ ถูกครับ รับไปเลยครับเครื่องดูดฝุ่นมูลค่า แปดพัน บาทครับ ไปดูครับทำไมเอาไว้ใส่ยานะครับเชิญครับ
ปฏิทินกินยานี่เป็นนวัตกรรมของรพสตบ้านท่าไม้รวกบ้านหนองชุมแสงนะคะทำขึ้นเพื่อให้ผู้ป่วยเนี่ยได้กินยาได้ถูกต้องและรู้กำหนดวันนัดครั้งต่อไปเราได้รับผ้าที่ใช้ทำพวงหรีดนะคะวัดนำมาบริจาคให้กับเรา วิธีการทำนะคะเราเย็บผ้าแบ่งออกเป็นสามช่องตามมื้อกินยาของผู้ป่วย ตัวปฏิทินนะคะจะมีวันที่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด นะคะมื้อสุดท้ายที่คนไข้กินยาวันรุ่งขึ้นจะเป็นวันนัดที่คนไข้มาตรวจนะคะปฏิทินกินยาเนี่ยจะเอื้อให้ผู้ป่วยกินยาได้ถูกต้องและรู้กำหนดวันนัดเวลาครั้งต่อไปที่พบแพทย์ด้วยค่ะ
โอ้ไอเดียดีนะครับผมเป็นผ้าที่เป็นผ้าจากพวงหรีดมา
พวงหรีด
ครับ
แล้วก็มา
ค่ะ
นำมาใช้ประโยชน์ต่อ
ดัดแปลง
มีวันที่ใน
ได้อีก
อ่า
ผ้าด้วยอะไรเงี้ยครับพี่
วันที่หนึ่งวันที่สามสิบ
ใช่ครับเราก็หยิบยาออกมาตามวันที่
ลืม โอ้แล้วก็ไปแปะ
ครับ พอหมดก็
ห้อยไว้ที่ฝา
ใช่ครับ
คือต่างจังหวัดจะดีอย่างนี้นะพี่นะถ้าซื้อพวงหรีดไปให้เขาเนี่ยนะเป็นโฟมเป็นอะไรเขาไม่อยากได้หรอกอยากได้เป็นผ้าเป็นอะไรอย่างนี้มากกว่า
เออ มาอยากได้เป็นผ้า เอาไปใช้ประโยชน์ได้เอาใช้ประโยชน์ได้
ห่มเหิมอะไรได้ได้
เดี๋ยวนี้ก็นิยมเป็นต้นไม้นะ
ใช่ค่ะ
เออให้ต้นไม้พวกก็เอาไปปลูกกันตอนนี้เรามีเรื่องอะไรดีๆนำมาฝากกันครับจะเป็นเรื่องอะไรนั้นนะครับไปติดตามชมกันได้เลยครับเดี๋ยวกลับมาครับอโรคาตลาดนัดสุขภาพครับ
สีเขียวๆเหมือนน้ำใบเตย
มีกลิ่นโหระพาด้วยอ่ะรสชาติเหมือนเก๊กฮวยเลย
น้ำอะไรฮะ
น้ำที่เรานำมาฝากในวันนี้ก็เป็นน้ำเพื่อสุขภาพ ที่เราได้เคล็ดลับมาจากป้าเล็กเพชรบุรีกันเลยครับ ซึ่งน้ำที่ว่านี้ก็ต้องดื่มตามขั้นตอนกันครับ โดยเริ่มจากชามะละกอที่ต้มมะละกอดิบกับดอกเก๊กฮวยครับ มีประโยชน์เพื่อล้างลำไส้นะครับคุณผู้ชม หลังจากนั้นจึงตามด้วยน้ำกระเจี๊ยบพุทราที่ช่วยขับปัสสาวะ ส่วนสูตรอีกสูตรหนึ่งนั้นจะเป็นน้ำอะไรติดตามได้ช่วงหน้าครับ น้ำที่เรานำมาฝากในวันนี้ก็เป็นน้ำเพื่อสุขภาพ ที่เราได้เคล็ดลับมาจากป้าเล็กเพชรบุรีกันเลยครับ ซึ่งน้ำที่ว่านี้ก็ต้องดื่มตามขั้นตอนกันครับ โดยเริ่มจากชามะละกอที่ต้มมะละกอดิบกับดอกเก๊กฮวยครับ มีประโยชน์เพื่อล้างลำไส้นะครับคุณผู้ชม หลังจากนั้นจึงตามด้วยน้ำกระเจี๊ยบพุทราที่ช่วยขับปัสสาวะ น้ำที่ควรดื่มเป็นลำดับสุดท้ายก็คือ น้ำโหระพากระชายสับปะรดนั่นเองครับ น้ำนี้ก็มีประโยชน์เพื่อบำรุงอวัยวะภายในให้ครบทุกส่วน เพียงแค่นำโหระพาสามส่วน ปั่นใส่กับกระชายและสับปะรดอย่างละหนึ่งส่วน กรองน้ำแล้วดื่ม เพียงเท่านี้ก็เป็นการดูแลสุขภาพแบบง่ายๆแล้วล่ะครับ
ปวดเวียนหัวหรือป่วยตัวร้อนเจ็บจนนอนไม่ไหวไข้ขึ้นใจสั่น
กลับเข้าสู่อโรคาตลาดนัดสุขภาพนะครับ เรายังอยู่ที่เพชรบุรีนะครับรพสตท่าไม้ลวกนะครับ
ค่ะ
บ้านหนองชุมแสงจังหวัดเพชรบุรีนะครับ
ครับ
โอ้เมื่อสักครู่นะคุณหมอ
ครับ
เรื่องง่ายๆนะฮะก็เป็นตารางเป็นปฏิทินในการทานยา
ใช่เอามาดัดแปลงให้มัน
นะครับ
เกิดเป็นนวัตกรรมขึ้นมา
ช่องที่หนึ่งก็วันที่หนึ่งช่องที่สองวันที่สองก็ถึงวันที่สามสิบนะครับหมด
ครับ
ค่ะ
ปุ๊บก็พับกลับไปเอายาที่รพสตที่ตัวเองอยู่นะครับผม
ภูมิปัญญาชาวบ้าน
นะครับอ้าวเดี๋ยวเราอยู่ที่นั่นนะฮะมีคำถามต่อเนื่องนะครับจะเป็นอะไรนั้นไปชมกันเลยครับ
ครับ
เนื่องจากว่าที่อำเภอท่ายางเป็นแหล่งปลูกมะนาวแหล่งใหญ่ของประเทศไทย เราเลยแอบไปถามเคล็ดลับการปลูกมะนาวของเกษตรที่นี่มาฝากกันครับ และเขาก็บอกมาว่าเขาจะไม่ใช้ยาฆ่าแมลงกันครับ แต่จะปลูกฝังให้ชาวบ้านใช้สมุนไพรไอน้ำแทนการใช้ยาฆ่าแมลงครับ นอกจากแมลงจะหายไปสุขภาพก็ยังแข็งแรงกันอีกด้วยนะครับเนี่ยแต่คำถามของเราจะเป็นอะไรนั้น ก็ตามพี่ๆเจ้าหน้าที่รพสตไปดูกันเลยครับ อ้าวบีบบีบนวดนวดอะไรกันอยู่เลยครับนั่น อ้าวมี ลูกปัดแถมยังมีลักษณะกลมๆเหมือนกับซาลาเปาแบบนี้อีกด้วย ว่าแต่ไอ้ก้อนกลมๆนี้เขาเอาไว้ใช้ประโยชน์อะไรกันล่ะครับเนี่ย
ข้อนี้นะครับถ้าตอบถูกนะครับรับนะครับเครื่องนวดหลังนะครับมูลค่า หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับผม
ค่ะ
เมื่อกี้เห็นแวบๆอะไรกลมๆสีเนื้อเนื้อ
อ่ามีกลม
อะไรกลมๆ
มีถุงน่องด้วย
ดูเหมือนเครื่องเสริมหน้าอก
ๆขนาด เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ไหม
ก็มันมีจุกๆแล้วก็มี คมขนาด
ด้วยพี่เขาบอกมีจุกด้วย
ทำไมไม่คิดว่าเป็นลูกพับแล้วมี
อ๋อคนอย่างผมคิดอย่างนั้นอย่างเดียวแหละครับ
เรามาดูใกล้ๆเรามาดูใกล้ๆท่านผู้ชมตามมานะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับนี่เรา
ครับไปดูครับ
มีของสดๆเป็นๆจาก
หยิบยืมอ่า
วี ที อาร์ มาอยู่ตรงนี้
ค่ะ
แหมคุณหมอพูดเหมือนปลาหมึกได้มาจากทะเลใหม่ๆเลย นี
อ๋อ
โอ้
่
นี่
ย
นะครับ
โอ้โห
ดูจากรูปทรงแล้ว
จับได้อะไรได้ไหมครับเนี่ย
เหมือนนี่
เหมือนที่พี่หนุ่ยว่าเลยอ่ะ
พี่นุ้ยจับได้
นี่ไงเหมือนเครื่องเสริมหน้าอก
นี่คุณหมอจับไม่เคอะเขินเลยนะ
ไม่พี่ผมว่า
คุณหมอชินค่ะคุณหมอได้ได้
สัมผัสมัน
อ๋อ
สัมผัส
จับบ่อย
อยู่กับ
มันใกล้
เหมือน
คนไข้
เคียงของจริงประหลาดนะเนี่ย
กันไหมคะคุณหมอ
โอ
อื้ม
พี่นุ้ย
เรายกมาดูนะ
ครับ
ผู้เชี่ยวชาญ
อาเชิญเชิญเชิญคุณคุณโดนัทนะ คุณบางฮะ
ก็เขาทำมาให้จับไม่ใช่เหรอ
หนูจับมา
ใบให้ก็ได้
อ่ะ
เป็นเป็นเป็นเรื่อง เกี่ยวกับผู้หญิงเลย
นี่ไง
เราก็ว่านะเราก็ว่า
อืม เพราะมันรู้อยู่แล้วอะ
ครับครับ
อ่าฮะค่ะ
หนุ่ยมีเปล่าล่ะ
เหมือนสักขนาดนี้นะพี่
หนุ่ยมีหรือเปล่าอ่ะ
มีแต่เล็กกว่านี้
เมื่อกี้ให้คำแล้วนะไม่โอกาสคำอีกแล้วนะอ่า
ครับ
อ้าว
จับอีกไหมคะพี่นุ้ย
กลับไปประจำที่กลับไปประจำที่นะครับ
พอแล้วครับ ครับครับ
ท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
คุณสุภาพสตรีนะครับคุณผู้หญิงนะครับ
ต้องเป็นคนที่
ทุกวัยไหมคุณหมอ
ทุกวัยครับ
ครับเกี่ยวข้องกับท่านเลยนะครับคำถามข้อนี้ครับคุณหมอครับ
จากที่เราเคยเดินทางไปสุขภาพดีตามรพสตต่างๆทั่วประเทศมาแล้วเนี่ย เราพบว่านวัตกรรมหลายที่เกิดจากการดัดแปลงนำเอาวัสดุอุปกรณ์ที่หาได้ง่ายและราคาถูกนำมาดัดแปลงเพื่อใช้แทนเครื่องมือทางการแพทย์ที่มีราคาแพง ในวันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับมีการนำวัสดุอุปกรณ์มาใช้ดัดแปลงทำเป็นเต้านมปลอมครับคำถามข้อที่สองถามว่า
ฟังให้ดีนะครับ
เต้านมนี้ มีไว้เพื่อประโยชน์อะไรครับ
ข้อที่หนึ่งครับ
ข้อที่หนึ่งใช้ประกอบการสอนเพศศึกษา
อยากให้รู้เรื่องเพศตรงนี้ตรงนั้นอะไร
อะไรยังไง
ตรงนั้น
ทำอะไร
ครับใช่
ครับผม
ข้อที่สองครับ
ข้อที่สองใช้เป็นเต้านมเทียมสำหรับผู้ป่วยที่ต้องผ่าตัดเต้านมทิ้งอย่างผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งเต้านมเนี่ยพี่
ครับ
ต้องตัดบางทีต้องตัดหน้าอกทิ้งไปทั้งหมดเลย
มา
ก็เอานี้มาแปะไว้
อ่ะอี
เออ
เพราะว่าดูดิพี่เหมือนขนาดนี้
ตอนคืนเช้านอนซักตากไว้ก่อน
ใช่พอจะออกจากบ้านก็ใส่
เช้าเอามาใส่ใหม่ เออใส่ไป
ต่อไปไม่ต้องใช้ทิชชู่แล้วฮะเหมือนนะพี่
เหมือนมากเหมือนมากข้อที่สามครับ
ข้อที่สามใช้เป็นแบบสาธิตการตรวจมะเร็งเต้านม
อ่า
ว่าไงดี
ยังไงดีนะ
ของผมเนี่ยนะครับผมวิเคราะห์ว่าน่าจะเป็นแบบว่าผู้ป่วยที่แบบว่าโดนเป็นมะเร็งแล้วก็โดนตัดหน้าอกทิ้งไป
แล้ว
บางทีก็ไม่ได้ตัดสองข้างนะเป็นมะเร็งนี่ไม่เกี่ยวว่าจะเป็นจะเป็นสองข้าง
อืม
ใช่
บางทีบางข้างก็เป็นข้างเดียวก็ได้
บางทีเป็นข้างเดียว
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วทีนี้ถ้า
ส่วนมากก็เป็นข้างเดียวหรอพี่
ตัดไปแล้วเนี่ยหายไปข้างนึงเนี่ย
อืม
มันเกิดความไม่สมดุล
ไม่สมดุลกันอ่า
อ่า
เราว่า
พี่ว่านะ
แต่หนูก็สองจิตสองใจระหว่างข้อสองกับข้อสามนะคะแต่ข้อแรกเราเราตัดไป
อ่า
ข้อสามทำไมจ๊ะ
แต่ว่า
ข้อสอนเพศศึกษานี่ไม่เอาแล้วไม่น่าจะใช่ข้อนี้
มันน่าจะเป็นอย่างอื่น
ใช่ใช่ค่ะ
อ่าอ่าอ่า
เป็นอย่างอื่นมากกว่า
แต่ปกติแล้วว่าที่เราทราบกันนะพี่โดนัทว่าเวลาการตรวจมะเร็งเต้านมเนี่ยเวลาเขาสอนเขาก็จะมีวิธีของผู้หญิงที่เราสามารถทำเองได้
ค่ะ
แต่เมื่อกี้ดูสังเกตดูในวี
แต่เราคิดแต่เราคิดไม่เหมือนกันนิดนึง
ทีอาร์เนี่ยมันเขาเย็บไว้หลายอันมากเลยนะ
อืม
เพราะ
ใช่ไหมเขาเย็บไว้หลายอันมากเลยแต่คิดอีกทีเขาไว้เอา
โดนัทคิด
ทำไว้เป็น
ไว้อาจจะไว้สาธิตก็ได้นะ
แต่ก็
อ่า
โหลโหล
ไม่แน่
ไป
เพราะว่า
ใช
แต่ละที่แต่ละที่
ผู้
่
อะไรเงี้ย
หญิงอ่ะเวลาที่เราเสริมอ่ะมันไม่ใช่ชิ้นแบบนี้
อืม
อ่า
ค่ะ มันจะเป็นชิ้นแบบชิ้นเล็กชิ้นน้อยแล้วก็มีกาวติดของมันเองผู้หญิงอะค่ะมันเซนซิทีฟเวลาที่แบบมีอะไรไปอยู่ในร่างกายที่ไม่ใช่ไม่ใช่ของธรรมชาตินะคะ
อ่า
แต่จริงๆแล้วมันก็ดูไซส์จะใหญ่ไปนิดนึงเหมือนกันเนาะถ้าสำหรับการ
อืม มันแบบ
เอาไปสาธิตใช่ไหม
ที่แบบ
ใส่ใส่อยู่แล้วร่วงออกมายังไงทำไง
แบบสมมติถ้าใส่เองอะ
<laughs> อยู่ๆนมแบบหลุดออกมาอย่างเงี้ยมันก็
โอ้ยคงใส่ขนาดนั้นคงไม่หลุดแล้วล่ะใครเดินเดินอยู่แล้วใส่ใครจะไปควักร่วง
มันเคยมันเคยนะพี่นุ้ยจริงๆผู้หญิงมันเป็นเรื่องของว่า
หลุดนี่ถือไม่ไม่ระวังเลยนะ
ละเอียดอ่อน เราเคยมันเลื่อน <laughs> แล้วก็เพื่อนเห็นว่าเฮ้ย
แม่ คุณนุ้ยเขาคุณนุ้ยเขาฝังใจเห็นนางแบบเดินแล้วหลุดไง
มันเลื่อนมันเลื่อนอย่างเงี้ย
โอ้ยหลุดธรรมดาเมียผมนี่ใช้เหวี่ยงเอาเลยครับพาดมาข้างหลังลูกจะกินนมเนี่ย เหวี่ยงมาเอากินไปจะเล่น
โดนคิดภาพอีกแล้วอะ
เต้านมนี้นะฮะที่เห็นนี่นะครับ
เรื่องแล้วว่าข้อสาม
นะ
มีไว้เพื่อประโยชน์อะไรนะครับต้องตอบนะครับตอบว่า
ไป
ข้อสามอ้าวพี่นุ้ย
หนึ่งสองสามตอบข้อ
สามครับ
โดนมนของเราเข้าไป
เพราะว่าผมตั้งตั้งแต่อันแรกแล้ว
อ่า
ติดใจมาตั้งแต่อันแรกแล้วเขาเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านจริงๆแล้วเขาเอาไปทำนู่นทำนี่อันนี้ก็เหมือนกันน่าจะไปสาธิตให้กับชาวบ้านได้รู้วิธีการที่จะเป็นมะเร็งเต้านมหรือว่าจะอะไรกันก็แล้วแต่นะ
ครับ ยืนยันครับ
ข้อสามครับ
แบบสาธิตการตรวจมะเร็งเต้านมเป็นคำตอบที่
ตื่นเต้นเนี่ย
เอาละสิ มีขัดแย้งกันด้วยข้อนี้ ถูกครับ
พี่นุ้ยเกือบต้องรับผิดชอบเลยนะครับ
นุ้ยเขาเขามีเม็ดอะไรไม่รู้ยัดเข้าไปด้วยไง
ค่ะ
กลับมาใหม่กลับมาใหม่กลับมาใหม่
อืม ดูไม่ชัดเลย
อ๋อ
มาครับใหม่เลย
เราก็ไม่กล้าจะทำกัน
ใช
อ่
่
จริงๆไงคะมันก็ออกอากาศเราก็กลัว
า อ่าเดี๋ยวฟังคุณหมอก่อนนะ
ค่ะ
คุณหมอครับคนที่จะเป็น มะเร็งเต้านม ระยะแรกระยะหนึ่งระยะสองระยะสามเมื่อคลำไปแล้วไปเจออะไรครับคุณหมอครับ
จะเจอก้อน
ก้อน
ครับก็คือเจอเป็นก้อนที่อยู่ในเนื้อเยื่อของเต้านม
ใหญ่ขนาดมันเล็กขนาดไหนหรือเป็นก้อนเล็ก
ได้หมดอะพี่ตั้งแต่เล็ก เริ่มเจอไปจนถึงบางทีไม่ได้ใส่ใจไงมาเจออีกทีโอ้โห
อ๋อ คือ ทีนี้มันมองไม่เห็นแล้วจะรู้เนี่ยว่าก้อนไหนเป็นมะเร็งก้อนไหนเป็นมะเร็งคุณหมอ
คืออย่างนี้ครับวิธีการคลำนะพี่
ครับคุณหมอ
ให้คลำหลังจากมีประจำเดือนไปแล้วเจ็ดวัน
ค่ะ
ถ้าเจอก้อนเนี่ยแล้วเจอทุกครั้งเลยที่คลำเนี่ยเจออยู่ที่เดิม
อืม
นะครับอันนี้ควรจะไปโรงพยาบาลไปให้หมอตรวจเพิ่มเติมว่ามันเป็นก้อนเนื้องอกก้อนเนื้อร้ายอะไรหรือเปล่า
อ่า
หรือว่า
ชัดเจนนะ
ครับ
ค่ะ
ชัดเจนหลังประจำเดือนมาเจ็ดวันคุณสุภาพสตรีคำทุกครั้งนะฮะถ้ายังเจอก้อนเหมือนเดิมอยู่ตรงนี้เหมือนเดิม
ควรจะค่ะ ค่ะ
นะครับแสดงว่าต้องเข้าข่ายและเข้าข่ายและต้องไปไปให้คุณ
ใช่ ใช่ครับควรจะไป
อย่างผม
หมอตรวจ
พบแพทย์ด่วน
เนี่ยผมเป็นผู้ชายไงผมไม่มีสิทธิ์เป็นตรงนี้
เห็นอย่างนี้
ๆมี
ฮะ
เอ้าเดี๋ยวนะ
ผู้ชายมีสิทธิ์เป็นมะเร็งเต้านมได้แต่ว่าโอกาสมันน้อย
ผู้ชายมีสิทธิ์เป็นมะเร็งเต้านมแต่มีโอกาสน้อย
มี โอกาสน้อย
วิธีคลำก็เหมือนกัน
เหมือนกันเนี่ยครับ
เอาละ
คลำตอนไหนก็ได้
ถ้าหน้าอกเราแบนๆอาจจะคลำง่าย
นะฮะ
ถ้าเริ่มเยอะอาจจะเริ่ม ตรงคลำละเอียดนิดนึง
อย่าให้ท่านผู้ชมคำกันเลยครับที่บ้านคำกันเลย เมียตำส้มตำอยู่คำให้เมียก่อนก็ได้
ทั้งผู้ชายผู้หญิงคลำเลยนะฮะ
ครับคำกัน
ไม่ใช่เห็นเพื่อนแบบว่าโอ้โหผู้ชายกล้ามเบ้อเร่อเลยนึกว่าเล่น
เป็นเรื่อง เออ
เฮ้ยดูให้ดีนะไม่ใช่ฟิตเนสแล้วนะ
กล้ามมาบึ้มๆเลยนะ
ไปเช็คดูนะ
เออเข้าใจเลยครับทีนี้มาคลำดูครับมาคลำดูฮะ
เอาเชิญครับสุภาพสตรีครับเชิญเลยครับ
เชิญนะให้น้องโดนัทคลำก่อนเลย
มันจะ
ไหน
เจอไหม
นี่นี่อยู่นี่ฟางอยู่นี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 ่
เจอไหมน้องโดนัท นี่ไง
เออใช่เจอแล้ว
พอเป็น
ใช่เพราะฉะนั้น
เจอไหม
เจอ
การคำต้องต้องคำลึกๆหน่อยพี่
อ๋อ
นะฮะอ่ะเดี๋ยวกลับไปที่เพชรบุรีนะครับไปดูคำเฉลยที่รพสตท่าไม้รวกบ้านหนองชุมแสงเชิญครับ
เนื่องจากในปัจจุบันนี้นะคะพบว่าโรคที่พบในสตรีส่วนใหญ่เนี่ยนะคะมะเร็งเต้านมเนี่ยเป็นปัญหาที่พบมากในสตรีเป็นอันดับสองรองจากมะเร็งปากมดลูก ซึ่งมะเร็งปากมดลูกเนี่ยนะคะก็มีการตรวจโดยแพทย์หรือเจ้าเจ้าที่สาธารณสุขนะคะแต่มะเร็งเต้านมนี้นะคะสามารถตรวจได้ด้วยตัวคุณเอง ถ้าคุณมีทักษะการตรวจอย่างถูกต้องนะคะ จากการที่เราต้องสั่งซื้อนะคะเต้านมที่มีราคาแพงนะคะ สามพันหกร้อย บาทต่อหนึ่งเต้าแค่หนึ่งปีนะคะ ความเสื่อมของเต้านมเนี่ยทำให้เราไม่สามารถเอานำนำกลับมาใช้ได้ เราจึงคิดค้นนะคะในเรื่องของสื่อนะคะสื่อความรู้ที่จะให้หญิงวัยเจริญพันธุ์ของเราเนี่ยมีการฝึกทักษะการตรวจเต้านมอย่างถูกต้องนะคะ โดยเราผลิตเต้านมเทียมนะคะเพื่อต้านมะเร็งเต้านมในหญิงวัยเจริญพันธุ์ของเรานะคะ ซึ่งจะบอกว่าเราผลิตขึ้นมาเนี่ยจะเป็นเต้านมที่ผิดปกติ ที่จะให้หญิงวัยเจริญพันธุ์ของเราได้มีการฝึกนะคะ ในการคลำเต้านมที่ผิดผิดปกติเนี่ยนะคะ จะได้รู้ในเรื่องของการที่จะต้องฝึกทักษะมาคลำกับตัวเอง
ก็รับไปเลยนะครับเครื่องนวดหลังมูลค่า หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับ ช่วงหน้าเป็นไงครับคุณหมอครับ
ช่วงหน้ายังมีความสนุกคู่ความรู้มาฝากครับพี่
แล้วครับคุณหมอ
ใช่ครับและนอกจากนี้ยังมีเจ้าหน้าที่จากรพสตมาร่วมรายการกับเราในวันนี้ด้วย
อ้าว
ครับกลับมาพบกันนะครับกับอโรคาตลาดนัดสุขภาพครับ
เดี๋ยวกลับมาครับ
เจ็บป่วยไข้หนักเบากระดูกต้นคอหัวไหล่ช่วยเหลือฉับไว